นนั้นมียอดรักสลักใจ ร้องเพลงกล่อมให้เราฟัง ยอดรักยังเล่นหนังให้ชม เมื่อเราเหงาตรม คลายทุกข์ให้สุขอารมณ์ ผู้ชมนิยมยิ่งใหญ่ ยอดรักสลักใจ โด่งดังทั่วทั้งเมืองไทย ดังได้ไม่ใช่ดังเอง แต่เดี๋ยวนี้ไม่มียอดรัก มวยมอนผ่อนพัก ร้องเพลง มะเร็ง โรคร้ายทำลายแหลกลาน ขอดวงวิญญาณ ลอยบนขึ้นบนสวรรค์ อยู่บนวิมานเมืองแมน ยอดรัก จากแฟน จากดินจากถิ่นจากแดนไปร้องกล่อมแฟนบนแดนวิมาน พระ สวดดังแล้ววังเวงใจ เพลงงอนร้องไห้พริ้วพลาน ตื้นตันหรือดีธรณีกันแสง หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ยอดรักปิดฉากแสดง สิ้นแสงแฟนจาลากร โลกคือโรงละคร ความจริงสิ่งที่แน่นอน ติดตัวเมื่อตอนเราตาย อะไรรัก ไปจากแฟนแฟน พวงรีดแขวนแทนพวงมาลัย เกิดชาติใดขอให้พบกัน ร่างรับ ดับคัน เสียงเพลงยังอยู่คู่กัน ยังมีรูปปั้นแทนกาย ยอดรักสลักใจ ตัวตายชื่อยังไม่ตาย สลักใจ ตลอด ยอดรัก
นะครับสวัสดีครับ ผม
ครับ
สมมิ่งเหมืองร้องนะครับสารวัตรกำนันตำบลเสียบครับแล้วนี่คือเจ้าของพื้นที่โดยตรงนะครับคือท่านผู้ใหญ่ อนันต์ปกแก้วนะครับแล้วนี่คือท่านผอ.มานพ
บุญทน
บุญทนนะครับเป็นผอ.โรงเรียนท่าวะครับ แล้วนี้
หัวหน้าเผ่า
เปรียบเสมือน ที่ปรึกษา เผ่ามาลาบาบรีของเรานะครับ อันนี้ก็ เป็นพี่น้องมาลาบาบรีนะครับดั้งเดิมแต่งตัวเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้สมัยดั้งเดิมนะครับครับก็ในฐานะผู้นำนะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของพระอาจารย์นะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ ครั้งหนึ่งพระอาจารย์เคยมาแล้วในพื้นที่ก็เผอิญว่าพระอาจารย์มาศึกษาดูความเป็นอยู่ของพี่น้อง ที่บ้านเราเรียกว่าตองเหลืองนะครับหรือมาลาบาบรีเนี่ย ก็เกิดความ เมตตานะครับก็เลยมาอีกเป็นรอบสอง ในในฐานะผู้นำก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คือการเป็นอยู่ก็อย่างเท่าที่เห็นนะครับว่าพี่น้องเรา ถ้าพูดถึงแล้วถ้าเราคิดถึงหลักธรรมะเนี่ย ก็พี่น้องเราไม่ได้มีการแข่งแย่งนะฮะคือมีแต่เมตตา เหมือนดังที่พระอาจารย์เห็นนะครั้งแรกแล้วก็ครั้งนี้ที่เป็นครั้งที่สองพระอาจารย์ได้เอาสิ่งของความจำเป็นที่ใช้อุปโภคบริโภค ดูแล้ว พวกน้องๆพี่ๆของเขาเนี่ยเขาจะแบ่งปันนะครับเท่าๆกันเลยนะครับคือคือเขาไม่ได้ว่าเออคนนี้ได้เยอะคนนี้เนี่ยเขาไม่เกี่ยงนะฮะคือเขาเขาแบ่งกันให้เท่าๆกัน เหมือนกับที่ที่ความเดิมคราวที่แล้วที่มาที่ผมได้ คุยให้พระอาจารย์ฟังทีหนึ่งว่า เขาได้สมมติว่าเขาไปล่าสัตว์เนี่ยนะครับเขายกตัวอย่างว่าเขาไปได้ สัตว์มาตัวหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันประมาณสิบสองครอบครัวเขาก็จะแบ่งเป็นสิบสอง สิบสอง สิบสองส่วนสิบสองหุ้นเลยพูดง่ายๆให้เข้าใจอ่ะคือแบ่งแบ่งกันให้เท่ากันหมดนะครับแล้วก็เขาไม่ได้มักใหญ่ไฟสูง หมายถึงว่าขอให้มีกินไปเป็นวันๆแล้วก็มีชีวิตอยู่ไปเขาไม่ได้ไปแย่งชิงอะไรกันเหมือนกับ พื้นราบเรานะครับโดยเฉพาะพี่น้อง <laughs> เผ่าบลาบาบีนี่แหละผมยอมรับนะครับตรงนี้เนี่ยคือคือมันก็มีความสุขอย่างหนึ่งนะครับผมว่า เพราะว่าแต่เขาก็รักกันนะครับสามัคคีปองดองกันเขาไม่ได้ ไปต้องไป ทะเลาะวิวาทอะไรไม่มีนะครับโดยเฉพาะไม่เชื่อก็ลองถามผู้นำดูนะฮะท่านผู้ใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกน้องหรือเป็นลูกบ้านลูกบ้านของท่านผู้ใหญ่อนันต์ปอกแก้วนะครับ
ลูกบ้านครับลูกบ้าน ครับผม
หมู่แปดตำบลเสียบนะครับ นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับในนามของผู้นำเนี่ย ผมหวังใจอย่างยิ่งว่า อยากให้พระอาจารย์เข้ามาเยี่ยมเยียนเขาอีกสักครั้งนะครับ ถ้ามาอีกครั้งหนึ่งน่าจะมาเป็นทีมเยอะๆกว่านี้นะครับนะ ไม่ใช่โดดเดี่ยว <laughs> นะครับต้องต้องขอขอบคุณมากๆนะครับครับ
ครับผม ครับ
ใช่
ก็ ขอขอบพระคุณพระอาจารย์ เป็นอย่างสูงนะครับที่วันนี้ที่ได้มองเห็นความสำคัญ ของชนเผ่า บราบรีหรือตองเหลืองของของเรานะครับ ชนเผ่าตองเหลืองของเราเนี่ยอย่างนี้อยู่ในโรงเรียนบ้านทวะราชบำรุง ตำบลเสวียบอำเภอสองเนี่ย มีเข้าเก้าคนครับอยู่ในโรงเรียน ระดับประถม ศึกษานะครับแล้วเราก็ดูแลเป็นอย่างดีในเรื่อง หลับนอนนะครับเวลาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เราก็จะให้พักพักนอนที่โรงเรียน แล้วก็ ในช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะให้กลับ กลับมาบ้านที่ตรงเนี้ย แห่งเนี้ยเพื่อมาช่วยเหลือผู้ปกครอง ส่วนการดูแลในเรื่องการศึกษา เราพยายามส่งเสริมให้เด็กเขาได้ รับการศึกษาจนถึงจบระดับภาคบังคับ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ ในเรื่องการศึกษานั้นก็เรื่องชนเผ่าเราเราก็รู้อยู่ว่า เขา ความเป็นอยู่ของเขามันจะไม่เหมือนพื้นราบของเราเราก็ประคับประคองในเรื่องการศึกษานะครับพยายามเป็นเป็นห่วงในเรื่องนี้ก็ สิ่งที่ มุ่งหวังอยากให้การศึกษาของชนเผ่าได้ได้มี คุณภาพศักยภาพก็คือตอนนี้คือเราระดม ทุนทรัพย์เพื่อมาส่งเสริมคุณภาพชีวิต คือตอนนี้เราพยายามจะสอนทักษะ ชีวิตให้เขา ได้ ได้เรียนรู้ เหมือนคนพื้นราบของเรานะครับเพราะนั้นโรงเรียนของเราก็พยายาม ที่จะสร้างตรงจุดนี้แล้วก็พอดีมีท่านพระอาจารย์ แล้วก็ผู้ใจดีหลายท่านที่ให้ความเมตตา กับชนเผ่า ที่มองเห็นความสำคัญในเรื่องความเป็นอยู่เรื่องการศึกษาวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ผมในฐานะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทวะแห่งนี้ที่ได้รับ ดูแล ร่วมกับท่าน ผู้ใหญ่อนันต์ป๊อกแก้วท่านสารวัตร กำนัน มิ่งนะครับแล้วก็ท่านลุงสมที่คอยดูแล ความเป็นอยู่ในเรื่องนี้ก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของ ชนเผ่านี้ให้ดีขึ้นนะครับก็วันนี้เป็นโอกาสดีก็ขอขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับที่กรุณามอบสิ่งของครับครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม นายอนันต์ปกแก้วผู้ใหญ่ บ้านทวะหมู่ที่แปดตำบลเสียบ พอดีเผ่าตองเหลียง ได้อยู่ในพื้นที่ของหมู่แปดตำบลเสียบ และก็ดูแลคือในพื้นที่ที่ผมควบคุม เผ่าตองเหลียงมี สี่สิบกว่าคน และสิบสามเออสิบสองสิบสองครอบครัว ที่อยู่ในพื้นที่ ผมก็ขอขอบคุณพระอาจารย์ที่ได้มีความอนุเคราะห์กรุณาที่ได้อนุเคราะห์สิ่งของและมาดูแลเผ่าตองเหลียงที่มาช่วยเหลือ ดูแล และมาให้สิ่งของ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่พระอาจารย์ได้เห็นความสำคัญ แต่บางครั้งการ เป็นอยู่ของพื้นที่ของเผ่าตองเหลียงกับพื้นที่ราบ การปกครองผมก็ พยายามจะทำอยู่อยากให้เขาได้อยู่เหมือนกับชาวบ้านพื้นราบเหมือนเดียวกันแต่ทุกครั้งที่การมีการพัฒนาอะไรต่างๆก็เขาก็โอเคที่ช่วยเหลือกับหมู่บ้านมาตลอดครับ ผมก็อยากให้ทางทางพระอาจารย์และ ผู้มีใจบุญทั้งหลายช่วยดูแลเผ่าตองเหลียง ที่บ้านทวะหมู่ที่แปดตำบลเสียบ สิ่งของที่ได้มาผมขอขอขอบคุณทางพระอาจารย์และผู้ใจบุญทั้งหลายที่อนุเคราะห์สิ่งของมาตลอดครับขอบคุณครับ
แล้วแล้วเราจะไปทำงานกันเมื่อไหร่อีกเนี่ย
ก็ มันจะว่า จะไปทำงานเนี่ย
รอปีใหม่
ชาวบ้านมันก็บังคับพวกเราไปทำงานเนาะ เขาไปทำให้พวกเราไปทำงานแล้วเขาไม่ได้ช่วยกันทำงานแต่เขาบัง
ไม่ให้ตังค์เราเลย
ไม่ให้ตังค์
แถมยังเราต้องหาอะไรกินเองอีก
อืม
อ๋อ
แบบนี้ แค่ผม
จริงมันมันมาฉุกละหุกไง เดี๋ยวถ้ามาแค่เนี้ย <coughs> หมูตัวก็พอเนาะ
ครับ
ครับครับ
มามาทำกินกันเนาะ
ถามกิน
ทำอะไรกินได้นะคั่ว
คั่วก็ได้ต้ม
ปลาคั่วก็ได้ก็ลวกก็ได้ครับ ลวก
หลามได้ไหม
ได้ครับ
หลามทำไงน่ะ
หลำมาใส่บอก
ใส่กระบอก
อืมกระบอกไฟอะ
กระบอกกระบอกไม้กระบอกไผ่บอก
อ่า
อะไรก็ได้มันได้หมดอ่ะ
เออ
มันได้กินมันนะครับ
ได้กินหมดเนาะ
ครับ
ครับ
ไปทำงานเราไม่ได้ตังค์เลยเหรอ
ไม่ได้ครับ
แต่ไม่ได้ครับ
เหมือนเขาหลอกเรา
ใช่
มันได้อยู
เอาสุก่แล้วครับ
เอากินกันเลยกินกันเลยเอาไปให้เด็กๆกินกันได้นะ
อันนี้
นี่ใช้โอ้ใช้นี่คนนี่ เอาลองกินที่เป็นไงอร่อยไหม แล้ววันนี้ทำอะไรกินกันเนี่ย
ก็ ธรรมชาติแบบนี้แหละครับ
กันยอก
ไม่เมื่อเมื่อเช้ากินกับอะไรกันอ่ะ
มาเช้าแต่ มันก็
โครงไก่
ของไก่เพราะผมไป
ซื้อ
เอามา ไปซื้อมาครับ
แล้วเวลากินเหล้ากินเหล้าอะไรเนี่ย
กินเหล้า
กินเหล้าเทียน
เหล้าเถื่อนแต่พวกผมไปเอามาแต่กินไปธรรมชาติเนี่ยพวกผมพูดไปแบบ สบายน่ะ
สี่สิบ
สี่สิบห้าสิบก็ยังได้อยู่ครับ
อืม
แต่พวกผมจีไรชวกนะแต่แบบแบบว่าอย่าบ้าอย่าเบ้อแต่พวกผมตรงนี้ไม่ได้กิน
อืม
กินกินแค่เหล้า
อืม
พวก
นี่ช้อนไงน่ะ
ไม่มีครับ
นี่นี่คือช้อนเรา
เออนี่ฉันช้อนเราครับ
ช้อนเราอะ
แล้วใครพากูเนี่ย
ฮะ
ผักบ้านน้องครับ
อ๋อ แต่ปกติถ้าอยู่บ้านก็จะใส่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยใส่ไหม
เออ
ใช่ครับ
เวลาทำ
ปกติ
ทำงานใส่ไหม
ไม่ได้ใส่
ใส่อยู่
ไม่ได้ใส่ครับ
อ๋อแต่นานๆใส่อย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
นานเพราะว่าบ้าน อยู่ในบ้านก็ใส่เลยครับเพราะว่าไปทำงานเราไม่ได้ใส่
ใส่ อ๋อ
อายเขา
เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ต้องอายนี่คือวิถีชีวิตเรา
ครับ
เดี๋ยวถ้ามามางวด
เออเดี๋ยวรันก็ หมาตัวนี้เหรอ
เออ มาด้วยนะ ถ้าภาษาเราเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแพะ
สุนัข
บราน
ฮะว่าสุนัขเหรอ
สุนัข
ไม่ใช่
ถ้าภาษาถิ่นเราอะ
บราน
บรัน
เออ
บรันนี่คือหมา
หมา
ครับ
อ๋อถ้าถ้า
บรัน
ถ้าภาคกลางเขาเรียกวัว
ก็ว่า
บัว
สุนัข
ว่าพิจิตรเรียกวัว
บัว
บัว
เออ
รู้รู้
ถ้า ถ้าโคราชเรียกควาย
อืม บ่ไหวก็
คุย
ไปฟังนอกเถอะไปเอานี่ไปให้เด็กๆกินกันได้น่ะ
ครับครับ เอาไป
เออ
ก็ต้อง
ไปถ่ายเด็กๆนั่นนะ
อ่าเดี๋ยว
เออ
ไปแอวเล่น